เบอร์สี่ครับ
เหลืออีกหนึ่งชีวิต
เนี่ยเพื่อนจะทิ้งยาไว้ให้ในบ้าน
โอ้เต็มไปแล้วชื่ออะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยกระเป๋า
I got supplies.
กระเป๋าเลเวลสี่มีปะ มีคนมีคนบนสะพาน ข้างหน้าข้างหน้าเนี่ย หลังก็มีหลังก็มี
Help!
ลูกหลวนระวังชิบหาย ฉีด
Don't give up. Your teammates can still recall you.
คิวเสร็จเลย ไปไปหาสาวไปหาสาวสาวสุดท้ายแล้ว
ซ้ายมือซ้ายมือเห็นป่ะ
Awesome.
มันวิ่งมา
วงสุดท้ายแล้วด้วยชิบหาย ในอ่องข้างหน้าเห็นปะ
อืม
ข้างหน้ามันตัวหนึ่งถือปืนสั้นไว้เลย เดี๋ยวถือปืนใน โฟ
ไม่ปะบอยเลย
ไอ้เหี้ยบอทนี่แม่งจังหวะดีขึ้นมา ไม่น่าขึ้นไปโดนยิง กูไทยกูไทยคลิปอยู่นะเล่นดีๆเนี่ย บนสะพานก็มีมึงไปมั่ว
ไม่ได้วะ
Awesome.
มึงไม่ดูวงอ่ะ เข้าไปทำไมข้างใน ขอบขอบวงก็พอแล้ว Oh my god.